สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านจ้ะ วันนี้เจอกับครัวแม่ออนอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ออนจะต้มไก่นะคะ เครื่องปรุงแม่ก็ใส่ในหม้อหมดแล้วค่ะ พร้อมแล้วที่จะใส่เนื้อไก่นะคะ อันนี้เนื้อไก่จ้ะเครื่องปรุงก็มะนาว แล้วก็ใบเลื่อยจ้ะ แล้วก็ต้นหอมผักชีด้วยนะคะ อันนี้ผงผงชูรสนะคะ น้ำปลาเดี๋ยวแม่ค่อยใส่ที่หลังนะพอดีแม่ก็ใส่ เกลือไปก่อนแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะแม่ก็ใส่ไก่จ้ะ ไก่แม่ก็ล้างสามสี่รอบจ้ะ ใส่เกลือแล้วก็ล้างจ้ะล้างสามรอบ เครื่องปรุงแม่ก็ใส่ ตะไคร้ข่าหอมกระเทียมนะคะ ใส่คนอด้วยจ้ะคนอต้มยำนะคะ ซื้อไก่ตลาดนะคะเมื่อวานไปตลาดก็ซื้อไก่มา สองน่องนะคะน่องใหญ่จ้ะ วันนี้ไม่ได้ตัง ขากล้องนะคะ แม่ถือในมือเลยค่ะ ถือโทรศัพท์ในมือ โอ้ยกลิ่นมาอร่อยมากจ้ะ น้ำปลาก็ใส่พอดีก่อนนะคะ ถ้ารสชาติมันไม่ไม่เค็มก็จะเติมอีกค่ะ แม่ปิดฝาก่อนนะคะ ให้ไก่สุกแล้วแม่ก็จะใส่เครื่องปรุง เพิ่มเติมไปอีกนะคะ มีใบเลื่อยต้นหอมผักชีด้วยค่ะ มะนาวก็ค่อยบีบที่หลังนะคะ เพื่อนๆของครัวแม่ออนนะคะ อย่าลืมแวะมาชมเป็นกำลังใจด้วยนะคะ มาชมแล้วกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งด้วยนะคะให้แม่มีกำลังใจได้ทำคลิปต่อไปนะคะ แม่เปิดฝาดูก่อนนะคะ เริ่มเดือดแล้วแม่ก็จะใส่เครื่องจ้ะ ใส่เครื่องปรุง มองไปก็ไม่ค่อยชัดนะคะ มันมืดจ้ะมันมืดมืดยังไงดอกวันนี้ ขออภัยด้วยนะคะ แม่ตักฟองออกก่อนนะคะ สองน่องใหญ่ น่องน่องมันใหญ่นะคะ แม่ก็ตัดชิ้นชิ้นใหญ่ด้วยจ้ะ แม่ชิมรสดูก่อนถ้ามันขาดอะไรเดี๋ยวก็เติม ไปที่หลังนะคะ เติมน้ำปลา แม่เติมน้ำปลาอีกนะคะ ใส่ผงชูรสนะคะ เครื่องปรุงค่ะ หอมมากค่ะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่ามีโอกาสก็แวะมาทานกับแม่ด้วยก็ได้นะคะ ครัวแม่ออนจ้า กดติดตามเป็นกำลังใจอย่างมากอย่างสูงนะคะ อันนี้มะนาวแม่ยังไม่บีบใส่นะคะ รอให้น้ำมันเย็นก่อนแกงเย็นก่อนค่อยใส่ที่หลัง แค่นี้ก่อนนะคะเป็นกำลังใจจ้า อย่าลืมแวะมาทักทายด้วยนะคะสวัสดีค่ะ